ภาพยนตร์เรื่อง Emancipation นะคะที่นำแสดงโดย Will Smith ค่ะ สามารถเข้าฉายได้ตามกำหนดปกติ จากที่เคยมีข่าวว่าจะเลื่อนฉายมาในปีนี้นะคะ เพราะว่าเหตุการณ์บนเวทีออสการ์ครั้งล่าสุดค่ะ นี่เป็นหนึ่งในสัญญาณที่สื่อว่า Hollywood ยังให้โอกาสพระเอกรุ่นใหญ่ได้แก้ตัวนะคะ ล่าสุดผู้สร้างหนังรายใหญ่อย่างดิสนีย์ค่ะ ก็ตกลงให้ Will Smith กลับมารับบทนำนะคะ เป็นยักษ์จีนี่อีกครั้งในอลาดิน 2 ส่วนทาง Sony Pictures ค่ะ ก็ยอมให้สมิธกลับมารับบทนำในหนังแอคชั่นภาคต่อ Bad Boys 4 นะคะ ที่เป็นสัญญาณทางบวกและค่ะว่าพระเอกรุ่นใหญ่เริ่มได้งานในบทสำคัญในบทนำคือกลับมาหมดแล้วนะคะ เหตุการณ์ดราม่าที่ Will Smith ขึ้นไปตบหน้าคริสล็อกบนเวทีออสการ์เพราะว่าไปพูดจาล้อเลียนอาการป่วยของภรรยาทำให้พระเอกรุ่นใหญ่ค่ะ ถูกแบนจากเวทีออสการ์เป็นเวลาถึง 10 ปีนะคะ รวมถึงถูกยกเลิกโปรเจกต์ต่างๆ ที่เคยวางไว้กับค่ายหนังและสตรีมมิ่งอีกมากมาย หากตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะสมิธก็ออกมายอมรับผิดนะคะ แสดงความเสียใจในการกระทำของตนเอง โดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ทั้งยังบอกด้วยว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเตือนให้รู้ว่าตัวเองเป็นเพียงมนุษย์ที่ทำผิดพลาดได้ ไม่ใช่ซูเปอร์แมนที่สามารถปกป้องทุกคนได้อย่างที่คิดค่ะ